เฮ้ย what the fuck
เป็นที่ลงเลยครับ ไปจุ่มเลย
ก็คื อ
Experimental Lab
เอาเลย เห็นด้วย เทียบปืนอย่างก
ที่นี่กลับแน่นอน Experimental Lab
ลงขวา
ำมันมันลงตรงนี้คนเดียวข้างหลังฝั่งบ้านสองตัวนะ
พี่ลงบ้านหลังนี้
ลองเดี๋ยวร่วมนะพี่
โอ้ได้เปิดแล้วขนาดไป
มาเลยไปละ รอบกูรอบกู เหลือหนึ่งตัวหนึ่ง ขาดเหลือหนึ่งนะ
ลงมาเอาออกมาแล้วตัวออกมาแล้วตัว
ลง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 
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้โหกูโดนยิงหลังฟรีบนหัว
ข้างล่างชุบอยู่
ไปไหน
โดนคนท้ายโดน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 
โดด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 สองตัวสองตัวสองตัวเนี่ยตัวเดียว อ๋ออ่ะชุบอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
คนท้าย ไม่นะมันไม่มัน
เออรู้แล้วรู้แล้ว
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
เพื่อนมา
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
กูดับมา
มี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 คนหนึ่ง ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเจ็บมากเลย
ประเทศ
เจ็บนะ
ทีให้
มันมีตี้หนึ่งหนีไปโดนฝั่งนู้นนะ อาจจะไปตามไปเล่นได้
โอ้ไม่ได้เอาเก้า
ของแกตายอ่ะ มันคนละตี้กับไอ้นี่นี่ว่ะ
เออ สามตัวสี่อันนี้สี่ตัวข้างหลังสาม
หรือมึงจะกลับไปฆ่าหลังอ่ะ มึงก็
เอาเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ เราเข้ามาในวงก็ได้
เอาไป
ทิ้งคุณสามไปพี่มอสผมทิ้งแบตให้นะ
เอาทิ้งเลย
ทิ้งไปสี่อัน
มันเห็นแล้ว
กระสุนในที่ผมน้อยนะ
อืม
มีร้อยสี่สิบอ่ะ
ที่มีร้อยแปดสิบ
ตับได้
ไอ้ผมเดินมาข้างหน้ากัน
มาตรงกลาง
อ่า
พอจะแตกแก๊ส ตรงกลางอาจจะสองตัว
เอ้ยข้างหลังข้างหลังพี่มอสพี่พี่ยิงไหนได้ปะ แอดเลือดเลือด
เลือด
น้องน้องน้อง เฮียมาตายเลยที่มันอะมั้งน่าจะเพื่อนมันอะ
ที่เดียวกันเนาะ นี่มันนี่มันมันนี่มันนี่มันนี่
กูไปทำแป๊บ
ผมปั๊มแบตมันเป็นแอดอะตรงที่ล้มไปอะ
ได้เลยได้เลย
พี่เดียวผมปั๊มอยู่นะ
เออรู้แล้วรู้แล้วมันนี่มันนี่
อ่ากำลังวิ่งตามอยู่
อยู่หลังคาหลังคา
แบงเอาใส่ราคาให้อ่าแบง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 เอาใส่ให้แบงเอาใส่ให้
หลังคาสองตัว ใช่หลังคา
เรา
มานะ
ผมผมปาเอ้ยมันเป็นแบงกับแกนนะ
ขึ้นมาแล้ว
ไม่ไม่มีใครโดนเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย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 
โดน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  โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เลือด แกแกเจ็บมาก ข้างหลังข้างหลังคนท้าย
หลังหลัง
แบง เฮ้ยแบงแบงที่ไหนปะวะ
หน่อยตีดิมันตีเอง
ผมไม่ได้ข้างในนะผมผมเล่นข้างในนะ
แล้วแล้ว มอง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 
ใช่ไหมมาเอาหนึ่งกูเล่นข้างในก่อน
เข้ามากันนะ อัน
ผมผม
ปั๊มแบบนะ
นี้ตีชุบ
ขึ้นราคาวะ
มึงเหยียบหลังคาไว้แล้ว
เหยียบเหยียบอยู่เหยียบอยู่ ที่ที่หมายเจ็บที่หมายเจ็บ
กูก็อย่ามา
เดินตามไปเดี๋ยวอยู่
อยู่อยู่สายอยู่สายล่างคนหนึ่งผมสโมกปิดเพื่อนมันที่ค้ำอยู่
มีตัวชีดปะ
ไม่อยู่
เฮ้ยมันลงหลังคาเลย
มีมีมี
หลังวะ
มี
ติดตาติดติด
นี่นี่นี่
เขาเจ็บ เลือดเลือด
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย กูเทเกาะ
เอาบน
กูเจาะข้างบน
มีมีข้างบนหมอตายตายตายเลย เหลือเหลือ
ได้ตัวไหม
เฮ้ยที่ใหม่สมอต
เลือดเลือดหนึ่งกูกลับพอร์ต
น้อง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 
กลับพอร์ตไม่ได้ชุบได้นะ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
อ่า
ตามตามหน่อยตามหน่อยแป๊บนึงมอกูขอปั๊มแล้วก่อน
ตามเลยเพื่อนกูกำลังคานไป
วางไว้สะพานก็ได้มั้ง
เลือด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 เกาะขาตัวนึงเกาะฟ้าตัวนึง
กูพยายามมากูพยายามมา
เป็นหุ่นไอ้ไอ้ผีมั้งเลือดอ่ะ
มันจะชี้ขวามันจะชี้ขวา พอแตกเลื่อนเลื่อนเลื่อนลังหินลังหิน
มันไปเอ้ยมันลงมาข้างล่าง
มันมันปั่นมันปั่นหนีมันปั่นหนี
แบงแบงแบง ผมปาไปเอาใส่
ข้างล่างใต้ตีนมันตัวนึงนะ
มีมีซ้ายล่างสองตัวพี่ดู
ล่างสองตัวนะ
ซ้ายล่างสองตัว
แล้วเรื่อง
สองสองเอแอดแอดหนีไปข้างหน้าแล้ว
ตอนตีใหม่มา
มันนี่มันมันมันดินมันมันดินขวามือกู
มันโดนยิงนะ
กูต่อยตีกูฉีกซ้ายกูฉีกซ้ายมา
คุณตี้นะคุณตี้นะ
กูยิงขวามา
ขวาเนี่ยคุณตี้นะผมตามพี่มอนมา
แต่แล้วเหลือที่ใหม่ทางขวาเล่นได้นะ
ที่ใหม่ขวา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 ยิงได้ยิงได้
กระพอร์ตตัวหนึ่ง
มาเห็น
แกเดี๋ยวนะกูแกเดี๋ยวนะกู
ลังหินลังหินลังหิน
ไม่กระพอร์ตไปเลยขวาตัวเดียวนะมันก็รอ
อ่า
เฮ้ย
พี่มอนผมตามอยู่ซ้ายซ้ายตรงนั้นคุณ
ได้ปะ
เฮ้ยกูโดนดีว่ะ
ตี้กัน
เดี๋ยวได้ปะเดี๋ยวกลับก่อนก่อนเลยกูเลิกกันน้องกัน
กูกลับพอก่อนนะ ได้ได้ได้กูกลับพอก่อน
ได้แล้วฟุก
ทางประตู
เห็นแก๊สนะ
ล้ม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 
พัก
ได้มา
ได้ได้ กูตามก่อนนะ
เออตามตามตาม
พี่จากข้างบนหลังคา
เฮ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าอีกตีมาตีใหม่ตีใหม่เข้า
อะไร
เหี้ย
ไม่ไหวกันพอมา
เข้าบอดเข้าบอดได้ปะผมผมกระบอดนะพี่มอสกลัวโดนหลังซ้อน
กระพอเหมือนกัน กลับแล้ว
กลับมากลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอบมันอีกรอบ กูไปยืนให้ก่อนนะ
ได้แล้วเพื่อน
พี่อยากอยากได้กระสุนไหนไอ้ลูกซองว่ะไม่เจอเลยเหลือศูนย์แล้วเนี่ย
หาให้
ซ้ายมือสองตัว
ไม่มี
สามตัว
ไม่มีมีแต่ไลท์กับไอจี
แย่แล้ว เปิดกล่องแดงครับ
หนีเข้าไปข้างในแล้ว ตีเฮียนี่เป็ดนั่นน่ะไอ้สเปโลนะ
เดินไปดูได้นะจ้าวะ
อืมได้อยู่
อืม
ระวังซ้ายอ่ะซ้ายมันรอเติร์ดอ่ะซ้ายตีที่มันเข้าหลังพวกมึงตอนแรกอ่ะ
นี่
อ้าวมันกลับมาแล้วเหรอ
อืมกลับออกซ้ายไปแล้วอานาตี้ใหม่ที่มันยิงกันอยู่
อ๋อเหรอ
ได้กระสุนลูกซองแล้วเว้ย
ตีเก่ากับตีใหม่
ยังยืนอยู่อะ
โอ้ยอย่ามาเออ ข้างหน้าข้างหน้าประตูกับ กูยิงข้างหน้าประตูวะหมอยิงหลังมาได้
ยิงเลย
เอ้ยมันมันปั๊มอยู่นะนะปั๊ม
เจ็บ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 
มันปั๊มอยู่ฝั่งขวาหน้าประตู
ไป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 ไม่มีแก๊ส
เอส
หัวมันหัวมันหัวตัวนึง
วันลาก็แตก
เอสเอสเจ็บมาก
หน้าประตูตัว
เหลือเหลือหนึ่งมีมีที่เงินตัดออกมาได้
ข้างในล้ม
ตาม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 
มีแก๊สแก๊สแก๊สเจ็บแก๊สเจ็บมีมีมีสองตัวนะข้างข้างบ้านอ่ะฝั่งไปดูมีแก๊สกับแบงค์
เออ แกน็อกแกน็อก เหลือตัวเดียวตัวเดียวหน้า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 
มันมันกระพอด หน้าผมหน้าผมเป็นแบงแบงที่ไหนไม่รู้เนี่ย
เรียกมา
ได้ได้ได้
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
มีบ้านนี้ไฟไฟกันนัวจัดเลย
ไอ้ฟุกมีกระสุนพีเคด้านหลังนะถ้าจะเอาพี่วางพอแล้ว
เจอได้นะ อ่าผมผมมีอยู่เก้าได้อยู่ไม่เป็นไร
กูขยับมาเออ เฮ้ย เอาสายก่อนเอาสายก่อนสายก่อน
ชิดเหรอ
เอาเดินเดินเดิน กูกระพอ
ผมปาแบงผมปาแบงสวน
มันมาโดดยัดกูตัวนึง
เดี๋ยวยัดยัดยัดฟุก
ร้อยหนึ่ง
ก็แตก
ล้ม
ตัวท้ายตัวท้ายหลังเนี้ยตัวท้ายหลังเนี้ย
ผมแบลผมนะแบลผมนะ
อ่าอ่า
เออ นี่นี่ตัวที่กูไป
ปั๊ม เล่นระวังโดนจอด้วย
ห้าสิบ
มันชุบแล้วนะมันชุบแล้วนะซ้ายมือซ้ายมือร้อน
เอาเดี๋ยวนะร้อยห้าสิบ จะให้
ขวาอ่า
น้อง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 
มีเคเบิลนะฟุก
อ่ะฮะ
ข้างไหนวะ
เก็บไฟเบอร์มา
น่าอยู่ข้างใน หาก่อนก็ได้นะห้าปีอะ
เออ
เศษตัวเดียวที่เหลือเต็มหมดแล้ว
เออ
ทิ้งแบตไปเก็บแต่ของปั๊มเล็ก
วงอยู่ซ้ายมือ ที่สองพันนะ
เก็บระเบิดเก็บระเบิดแบบเอาเลย
เอาเลยไม่เอา
ไม่ได้เล่น
โอ้ดาวหัว
ไอ้ดอกมันจะมีปืนกับไอ้เนี่ยด้านหลังยิงยิงเฮียแหละ
มีแอมอยู่
ไอ้กูได้ยินเสียงปืนอ่ะ
แอมเนี่ย
นี่นี่มีคนหน้ากู
เอ้า อ๋อมันไม่มีหมวกทองกันนี่หว่าไอ้หมวกแดงกันนี่หว่า
มีหลายห้าสิบ เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เรียกมา
หกสิบ
ผมมองเห็นไม่
ตัวดึงตัวดึง
มองไม่เห็นวะ
เพื่อนมันอยู่ข้างนอกอ่ะไอ้เดี๋ยวลองซ้ายยิงนะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ปีนปีนปีน น้องหนึ่งตัวปิดตัวปีนน้องตัวปีนน้องเหลือคนท้ายเหลือคนท้าย
หน้ากูหน้ากู
เหลือข้างเหลือข้างหน้าข้างหน้า
มิ มิลานล้ม
ร้อยสิบ
ไอ้สิบเลื่อนเลื่อนไปนิดนึง
เอาเอา
ตายตายอุ้ยเฮียยิงสูงออกไปตายเฉย
เดี๋ยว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 
โอ้ย โห เฮีย
ที่ท้า
ทีมกูมีจอยสองคนเล่นไออี
สองเตียไทย
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
นี่นะนะนะ
แต่ว่ามองมอง
ไม่เห็นละ
เนี่ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ยข้างหน้าหน้ากูหน้ากู
มองไม่เห็น
เอ้ยมึงไปเล่นตรงกลางเนี่ยตรงกลางดีกว่าปะ
เอสเอส มันมันมันเดินไปขวาเออ
ขึ้นกลาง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 มาขึ้นกลาง
กลางกลางกลาง
สามตีท้ายนะ
อยู่ฝั่งซ้ายเออ
เออ
ที่ไม่ได้นะ
แดง
เช้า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 
ผมลองปิดมันเฮ้ยเน่เน่เน่
ถอยมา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 
กูไปวางพอร์ตแป๊บนึงนะ
วงอยู่ไหนวะเนี่ย
กูไปวางพอร์ตแป๊บนึงอีกที่นึงอยู่ตึกฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
อ่า ไอตี้มาเล่นรอบนอกนี่ไอไอตี้นี้มันไม่ไอตี้นี้มันถ้าผมจำผิดมันมันไม่เต็มไม่ใช่เหรอ
เออ ไปนะนะนะมึงนะมึงนะมึง
อุ้ย เต็ม
ถอยมาถอยมาถอยมา มันจะลุมน้องอ่ะ
มันมันเต็มมันเต็มมันเต็ม
กูฉีกยิงได้นะ
อยู่ตรงที่พิงตรงที่พิงสองตัวสองตัว
อยู่ ตึกนี้ใช่ไหม
ตัวเดียวนี่ตัวเดียวตัวเดียวอันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่มันผีมีมีผีหมอแล้วแล้วก็แอดนะทีนี้
อ่า มาดันซ้ายมา
อยู่ตึกไหนวะ นี่เหรอ
นี่นี่นี่ข้างหลัง โดดกลับมาแล้วโดดกลับมาแล้ว
สิบห้าตัวเดียว
มามาตรงกูนะมาตรงกูนะ
โอ้โห ข่วย
มาแล้วมาแล้ว
ข่วยเอ้ยทามมิ่ง
น้องน้องน้อง
สองสอง
ล้ม
น้องสอง ขวามือสุดท้าย
ร้อยหนึ่ง
ไปฮัลโหลเราช้าก่อนช้าก่อนอีกที่อีกที่
ฮัลโหล
ตายหมดตายหมดตายหมดแล้วตายหมดแล้ว ผมปาไปเอาใส่มันอยู่มันอยู่รอบนอก
กูฉีกยิงล่อน้องให้ ไม่ไหวกับพอนะ
ปีนปีนปีนเหมือนกัน
มันอยู่บนตึกอยู่ตัวนึงหน้ากูตัวนึง
โดนลงมา
ร้อยสิบร้อยสิบ
โอ้ยเฮีย
จะพอแล้วไปเดียว
ล้ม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 
เอาเอา เอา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 
มัน
ล้มสอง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 
มันล้มมันล้มไปคนหนึ่งพี่
เลยเลยเลย
โอเค
ล้มตัวนึง
ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
กูกลับพอร์ต
อ่ะกลับมา กลับมาเล่นใหม่
กลับมาแล้ว
กลับกลับมาเลยก็ได้ลุกใช้ก็ได้ทุกคน
มันน่าชุบ มันน่าชุบเรานะไอ้ตรงบนอ่ะ
เราตามไปแล้วตัวนึงเนี่ย
อ่าเหลือสองไง กูรู้ไอ้ตัวนึงอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ย
โอ้ติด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 
มาเล่นยี่ชุบ
ตามไปตามไปตามไปห้าวิกูมีปาดอ่ะ
ร้อยสิบเออร้อยร้อยยี่สิบแอดอะ
ตามตามมาตามมาตามมา แอดอยู่บนหัว
แอดโอ้โห
เอาไปแล้วนะกูเอาไปแล้วนะ
กำลังตาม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 
แอดแอดเจ็บนะอยู่อยู่ในบ้านอะโดนโดนโดนไปร้อยยี่สิบ
ไปไปไปตามก่อน
หน้ากูหน้ากูชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เล่นเล่นกันสองคนไหม
ตายแล้วเหลือที่ท้ายแล้ว
มาได้มาได้อยู่ดี ร้อยหนึ่ง
ไหนวะ
เหลือหนึ่ง
อ้า
ตายละ
เหี้ยไนท์แมร์ เอานะ
เออ
นี่ดูยิงกี่ตัว
อีเขียลันจัด ไดมอนด์แล้วเว้ย
ไม่มาเหรอ
เฮีย กว่าจะได้ คนอื่นแม่ง ขึ้นได
คือไข่นิดเดียวเอง
กันหมดแล้ว
โอ้เหี้ยยิงกันโคตร